สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี CB500X นะฮะ Gen หนึ่ง ก็มาเซ็ตโช้คหน้านะครับเข้ามาปรึกษา <coughs> โช้คหลังนะฮะก็ว่าจะอัปเกรดสปริง ตัวนี้จะเป็นติดโช้คนะครับ ของเดิมของ Ohlins นะครับน้องบอกว่าปรับขึ้นไปจนจะสุดอยู่แล้ว จริงแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่า มันเกินระยะที่สปริงมันจะสมควรปรับ อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างนะครับ เกลียวเหลือเยอะไม่ใช่ว่าเราจะไขได้ขึ้นไปจนสุดนะครับ มันจะทำให้สปริงเสียหายนะครับ ถ้าปรับขึ้นไปเยอะแล้ว แต่ว่าท้ายยังห้อยก็คือสปริงมันไม่พอ บางคนนี้ก็มีความรู้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็มาหลอกถามตามร้านต่างๆ รวมทั้งผมด้วยนะ ทุกร้านโดนหมดเลยนะไอ้พวกหลอกถามเนี่ยน่ารำคาญนะครับ คือหลอกถามว่ารุ่นไหนดีให้เราเลือกให้ฟันธงให้เสร็จแล้วก็ไปกดจากในแอปนะครับ ว่ามีคูปองมีส่วนลดมีอะไร ซึ่ง โอเค มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณฮะแต่การที่คุณเสียมารยาทมาถามแบบร้านเขาเต็มใจตอบหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครเขาทำงานให้ฟรีหรอกนะครับ แล้วอันนี้มาติดตั้งเข้าไปเนี่ยไม่พอนะ อย่างที่ผมเคยพูดให้คนหลาย ๆ คนที่มาหลอกถามผมฟังนะฮะว่าถ้าคุณมาหลอกถามผมแล้วคุณไปซื้อโช้คสต็อกใส่นะครับ ท้ายคุณจะห้อย ถ้าคุณไม่ได้สปริงที่พิเศษ หรือว่าไม่ได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องยังไงก็ห้อย แล้ววันหนึ่งคุณก็ต้องเข้าร้านอยู่ดี สู้คุณเข้าร้านตั้งแต่แรกนะจบจบอันนี้เป็นสปริงติดโช้คนะฮะ Gen หนึ่งเลย ก็ต้องลองสอบถามดูก่อนว่าโรงงานยังมีผลิตอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Ohlins ตัว sub tank นะ Gen สอง ก็ยังมีอยู่นะครับถ้าลูกค้าที่มาซื้อผมไปก็เข้ามา ติดตั้งได้นะครับ ผมมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อ โช้คแล้วก็ติดตั้งคนที่ ไม่ได้เป็นลูกค้าซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ มีค่าบริการ หรือว่าจะไปติดตั้งเองก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวก หรือจะถือโอกาสส่งโช้คมา overhaul ก็ได้นะ ถอดแล้วก็ส่งมานะครับ ก็ติดตั้งสปริงตัวใหม่เข้าไปพร้อมกับการ service level หนึ่งก็ตัดสินใจนะครับ service เป็นเลเวลสองไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนซีลนะครับ จะได้ตัดปัญหานะครับ คนที่มาเซ็ตโช้คนะครับ พวกซีลพวกนี้ผมจะไม่ได้รับประกันนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันถ้าสมมติว่ามันหลายหมื่นโลแล้วเนี่ยเนี่ยลักษณะทางกายภาพมันฟ้องอยู่ว่ามันเริ่มแตกลายงานะครับ ผมไม่ได้ป้ายยาซีซัวนะครับ คือ ทำไม่ทำนะครับ เป็นสิทธิ์ของลูกค้าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าเราตัดสินใจแล้วนะครับ ก็ ต้องเอาตามที่ลูกค้าเป็นคนสั่งนะครับ ผมเสนออย่างเดียวนะครับ อย่างอันเนี้ยใช้งานมาก็หลายหมื่นโลนะครับ ลูกค้าก็บอกไม่เป็นไรครับ เอาเป็นเลเวลสองไปเลยนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นซีลแท้นะของ Honda นะครับคนนี้อายุการใช้งานยาวนาน ไม่ต้องกังวลว่าจะพังตอนไหนนับประเด็นไหนนับเวลาไหนไม่รู้นะจำไว้นะครับ service level หนึ่งไม่มีร้านไหนในโลกนะครับที่ที่จะมารับประกันให้ลูกค้า เพราะว่าซีลมันอยู่ที่อายุการใช้งานที่ลูกค้าใช้มานะครับรั่วตอนไหนตอบไม่ได้ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้บ่อยๆนะครับรถก็จะรั่วแถวๆประมาณ สี่ห้าหมื่นโล ให้ความเห็นไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รั่วที่ ระยะนี้ทุกคนทุกคันนะครับ บางคันก็ไปรั่วนู่น หกเจ็ดหมื่นโลนะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ ก็จะทนหน่อยนะครับ บางคนนี่สายจอดนะครับ สายจอดรั่วเร็วนะครับ เพราะว่าซีลมันแข็ง มันไม่ มันไม่ได้ผ่านการใช้งาน มันไม่ถูกนวดนะครับ ก็ซ่อมโช้คที่นี่นะฮะ ก็ถอดล้างทุกชิ้นนะมาตรฐานตามนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำโช้ค เอส อาร์ นะ แล้วก็มาดูกตินะครับ มาตรฐานวันแรกยังไง ผ่านมา แปด ปีแล้วก็ยังคงมาตรฐานไว้นะครับ ไม่ลวก ไม่รีบ ไม่ลักไก่ ผมไม่ชอบ ทุกชิ้นต้องล้างทำความสะอาด เมื่อประกอบกลับไปเนี่ย มันก็จะเป็นโช้คใหม่แกะกล่องนะครับ reball อีกครั้งหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพามาให้เพื่อนๆได้เห็น นี่คือน้ำมันโช้ค นี่ใช้ไปหลายหมื่นโลแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันยังคงสภาพความเป็นน้ำมันโช้คอยู่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเจาะจงเลือกใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ มันดีจริงๆนะครับ ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นๆเนี่ยผมเห็นมาหลายสภาพ มันไม่สามารถที่จะคงสภาพความเป็นน้ำมันโช้คไปตลอดอายุการใช้งานได้แบบนี้ บางยี่ห้อนี่โหเป็นขี้โคลนเลยนะครับ ยิ่งถ้าล้างไม่ดีทำความสะอาดไม่ดีเลยไปกันใหญ่ ผมถึงให้ความสำคัญนะครับ เวลาเราซ่อมโช้คเนี่ยเราล้างให้สะอาด ล้างเนี่ยหมดเคมีไปเยอะ ก็เอาโช้คมาใส่นะครับก็ตรวจเช็คลูกปืนรอนะครับ ก็ยังพอได้นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นว่าชำรุดนะครับ เอานิ้วจุ่มเข้าไปนะฮะ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้ามันยังนุ่มมือแล้วก็ลื่นๆอยู่ก็ถือว่ายังใช้งานได้
แล้วก็หลังบ้านนะพี่แจ๊คใหญ่มากๆครับเพราะฉะนั้นมีผู้หญิงอยู่บ่อยๆซึ่งดูแล้วมันไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยตั้งแต่ตอนนั้นหนึ่งสมาชิกใหม่แต่ละโดยที่
ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน Ohlins นะครับ อะไหล่แท้ Honda นะครับ นุ่มนวลนะครับ มีโช้คกลับมานุ่มนวลพอใช้ครบเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าความนุ่มมันจะมันจะหายไปนะครับ พอเราเราเซตใหม่เนี่ยโช้คจะสังเกตได้ว่าจังหวะ rebound และ compression จะกลับมาทำงานนะครับ นุ่มนวลดีมันตอนที่เราเซตไป สนใจก็มาลองทำกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่นะครับ นุ่มนวลแบบนี้ขี่สบาย เปลี่ยนอะไหล่ครบทุกชิ้นนะครับ อะไหล่แท้ Honda เซ็ตน้ำมัน Ohlins มีรับประกันให้ หก เดือนนะครับ ในกรณีที่ซ่อมกับทางช็อปเราอะไหล่แท้ สนใจก็แวะมาใช้บริการ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ